ครับผมสวัสดีครับนะครับ วันนี้เราก็จะพามา ดู นะครับ เทคนิคในการตั้งผานสำหรับ ขุดมันสำปะหลังนะครับ ให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือเทคนิคส่วนตัวนะครับเนาะแล้วแต่ว่าผานของแต่ละคนเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงครับ สำหรับผานที่ อยู่บ้านนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือ ลักษณะเป็น รูปตัว L ลงมานี้นะครับ เนาะ แต่ว่าเป็นผานรุ่นเก่านะครับ ลักษณะมันก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ตัวใส่แขนกลางต่อเติมเพิ่มนะครับ เพราะว่ามันมันมัน มันสั้นเกินไปแล้วก็ต่อยาวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่แขนนะครับ แขนหลังนะครับ แขนหลังด้านฝั่งที่ด้านขวามือนะครับ ที่ผมอันนี้ผมจะใส่รู อ่าล่างสุดนะครับ เพราะว่าลักษณะไอ้ฝานขุดมันให้มันเอียงๆประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะใส่ รูบนสุดนะครับ ก็แล้วแต่นะครับว่าใครจะเป็นยังไง แต่ว่าคือลักษณะฝานมันมันจะอยู่ประมาณนี้ ผมจะให้มันเอียงๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ลักษณะก็คือว่า เราจะ เราจะให้ตัวนี้นะครับ เอียงนะครับ เอียงเอียงเอียงมาให้มันอยู่ระดับล้อ แล้วก็ตัวฝานตรงนี้ให้มันอยู่กึ่งกลางระหว่างล้อทั้งสองข้างนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปตั้งที่สถานที่จริงอีกทีหนึ่งนะครับ แต่เบื้องต้นก็คือจะทำไว้แบบนี้นะครับสำหรับหางแบบนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวไปดูที่แปลงมันอีกทีหนึ่งครับ ครับผมหลังจากที่มาถึงนะครับ มาทดลองไถดูนะครับ ก็ปรากฏว่านี่นะครับ มันจะมีหักด้านหนึ่งนะครับ แตกด้านหนึ่งตรงนี้ ซึ่งเป็นด้านด้านด้าน ด้านนี้นะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ ก็จะตั้งประมาณนี้นะครับเนาะ ก็คือว่าให้หลักตรง หลักตรงนี้นะมันเบียดเข้ามาทางล้อ ให้มากๆนิดนึง แล้วก็ให้ตัวนี้อยู่ตรงกลางระหว่าง แถวร่องมันที่มือผมชี้นะครับ ตัวนี้มันจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ที่มันหักเมื่อกี้นี่ก็คือว่า ไอตัวแขนกลางนี่ ตัวนี้นะครับมันมันมัน ยืดเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ปรับให้มันเข้านิดนึงเพื่อให้มันตักลงอีกนิดนึงนะครับ ก็ไม่ได้ยากครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ อ่าแค่ ปรับแค่นี้ก็น่าจะ ได้แล้วนะครับ ก็หลักๆก็คือให้ตัวแกนนี้ นะครับ นี่ให้มันเบียดมาทางล้อ ทำยังไงก็ได้ ก็คือโดยเอาตัวข้างในน่ะ ขึ้นข้างบนสุด ตัวนี้ลงด้านล่างสุด แล้วก็ปรับ อ่าปรับตัวนี้ลงช่วยด้วยนะครับนี่ ปรับตัวนี้ช่วยปุ๊บ พอยืดออกไอ้ ผานตัวนี้มันก็จะขยับไปทางล้อด้านนู้นมากๆนะครับเนาะ นี่นะครับแค่นี้เองนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับ ช่องเกษตรอุบลสิบสามนะครับก็จะมีเนื้อหาสาระดีๆต่างๆมาให้ในช่องนะครับเนาะ อันนี้ก็คือตั้งผานขุดมันนะครับไม่ยากครับ อลองไปปรับดูนะครับ ถ้า ไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์ไว้นะครับ อสอบถามได้นะครับเนาะ